ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะก็คือพี่จะมานะครับเนาะเรียกได้ว่านะครับก็คือแจกคอมโบสายถึกที่แบบว่าได้คิวนะครับเนาะเพราะว่าสายถึกไปด้วยยิงแรงไปด้วยนะครับและที่สำคัญก็คือเราสามารถยืนวัดได้เลยนะครับเนาะแบบไม่ต้องกาง ice wall นะครับเนาะหรือว่าไม่ต้องทำอะไรนะครับเล่นแบบคนไม่มีสเต็ปก็ยังเล่นได้นะครับทุกคนเพราะว่าหนึ่งนะครับเนาะเลือดเราจะมีอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ นะครับทุกคนก็คิดดูนะครับว่าปกติเลือดเรามีแค่ สองร้อย นะครับเนาะแต่อันนี้นะครับเลือดเราจะมีถึง สี่ร้อยยี่สิบ เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่ายิงกันนะครับเนาะเท่ากับสองชีวิตของหนึ่งคนเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าคอมโบนี้นะครับเป็นคอมโบที่แบบว่าเป็นสายไต่แรงนะครับเนาะเป็นสายถึกนะครับและเล่นได้ทุกโหมดด้วยนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของหนึ่งสี่ได้นะครับเนาะ สี่ วี เอส สี่ ได้โหมดแรงได้นะครับเนาะโหมดจันดับได้หมาป่าเดียวดายได้นะครับเนาะเรียกได้ว่าไปได้ทุกโหมดจริงๆนะครับเนาะไปได้ทุกทางจริงๆนะครับเนาะและที่สำคัญนะครับเนาะเป็นสายถึกที่น่าเล่นจัดๆนะครับเนาะก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่ามีตัวไหนบ้างอะไรยังไงบ้างนะครับทุกคนสำหรับตัวแรกนะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะเป็นตัวนี้นะครับเนาะตัวใส่แว่นตาประมาณนี้เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าตัวนี้นะครับเนาะมันจะเป็นสกิลกดนะครับที่แบบว่า เมื่อเรากดไปแล้วนะครับเนาะถ้าเรากดไปแล้วนะครับเนาะมันก็จะแบบว่านะครับเนาะก็คือเราจะได้โล่นะครับเนาะหรือว่าเลือดเพิ่มเติมชั่วคราวและเกราะเพิ่มเติมชั่วคราวนะครับเนาะเรียกได้ว่าเราจะถึกขึ้นนะครับเนาะก็คือแบบว่าเราจะได้นะครับเนาะรับค่าโล่ที่แบบว่ากระสุนยิงเราไม่เข้านะครับเข้าก็น้อยมากๆเลยนะครับเนาะสำหรับตัวแรกนะครับก็เป็นตัวนี้นะครับเนาะเป็นสกิลกดใช้เวลาเจอศัตรูเวลาดวลกันนะครับเนาะก็กดไปเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะต่อมาเป็นชานี้นะครับสำหรับซานี้นะครับเนาะก็คือมันจะเป็นสกิลอัตโนมัติของมันนะครับเนาะเมื่อกดใช้สกิลนะครับเนาะเพื่อนร่วมทีมจะได้รับค่าโล่เพิ่มนะครับเนาะพูดง่ายๆก็คือถ้าเรากดนะครับเนาะสกิลใกล้ๆเพื่อนนะครับเนาะก็คือเพื่อนของเราจะได้ค่าโล่เพื่อนและแข็งแรงไปในตัวนะครับเนาะก็คือแข็งแกร่งไปในตัวเลยนะครับเนาะพูดง่ายๆก็คือถ้าเล่น สี่ วี สี่ นะครับกดคนเดียวแต่แข็งแกร่งขึ้นสี่คนเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับซานี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าจะเพิ่มค่าโล่นะครับเนาะให้กับตัวเราเองและเพื่อนร่วมทีมนะครับเนาะก็ไปคอมโบกับสกิลกดตัวแรกนะครับเนาะเพราะว่าต้องกดสกิลสั่งเท่านั้นนะครับเนาะถึงจะได้นะครับเนาะก็จับประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะอันโตนิโอนะครับเนาะสำหรับอันโตนิโอนะครับเนาะก็รับค่าโล่เมื่อเริ่มเกมนะครับเนาะหรือว่า ฟื้นฟูนะครับค่าโล่จากการต่อสู้นะครับเนาะเอาง่ายๆนะครับแค่เริ่มเกมมานะครับเราก็เลือดเยอะกว่าเพื่อนแล้วนะครับเนาะส่งมานะครับหลังจากที่เราสังหารศัตรูได้นะครับเนาะเราก็จะได้รับค่าโล่เพิ่มเติมอีกนะครับทุกคนเออก็โคตรจะง่ายเลยนะครับเนาะเพียงแค่เราสังหารศัตรูให้ได้นะครับเนาะเพียงแค่นี้นะครับก็จะแข็งแกร่งขึ้นมากๆ และจะได้ค่าโล่ขึ้นดีจะจัดเลยนะครับเนาะเพราะว่ามันจะแข็งแกร่งขึ้นและก็ทนทานมากๆเลยนะครับเนาะสำหรับอันโตนิโอนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะถ้าคนไหนยังไม่ได้ลองเซตนี้นะครับเนาะอยากให้ลองมากๆเลยนะครับสำหรับเซตที่แบบว่าถึกอึดนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับต่อมาก็คือลูกูเอต้านะครับเนาะสำหรับลูกูเอต้านะครับเนาะก็เป็นทางด้านของได้รับค่าโล่สูงสุดเพิ่มเติมนะครับเนาะได้แบบถาวรด้วยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเกมเกมนั้นนะครับแสดงว่าถ้าเราสังหารได้สามคนสี่คนหรือว่าสองคนขึ้นไปนะครับเนาะเราก็จะได้เลือดเพิ่มนะครับเนาะหรือว่าค่าโล่นะครับเนาะเมื่อก่อนเป็นเลือดนะครับเนาะปัจจุบันเป็นโล่แล้วนะครับเนาะแต่คำว่าโล่นี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าจะไปบวกกับค่าเลือดนะครับเนาะแสดงว่าก็ยังเป็นเลือดเหมือนเดิมนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็มีสี่ตัวนี้นะครับเนาะส่วนสัตว์เลี้ยงเอาแฟงไปแล้วกันนะครับหรือว่าสัตว์เลี้ยงหมาป่านะครับเนาะก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับทุกคนมาเดี๋ยวพี่จะ test ให้ดูดีกว่านะครับเนาะพูดไปทุกคนไม่เห็นภาพแน่นอนนะครับเดี๋ยวจะ test ให้ดูแล้วกันนะครับเนาะว่ามันเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับเนาะทำไมมันถึงดีขนาดนั้นนะครับเนาะและทำไมนะครับเนาะพี่ถึงมารีวิวขนาดนี้นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะถามว่ามันดีขนาดไหนนะครับเนาะขนาดตรงที่ว่าพี่ต้องยอมมารีวิวเลยนะครับเนาะก็คือตอนที่พี่อัดคลิปตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาประมาณตีสองเลยนะครับเนาะเพื่อให้ทันตอนเช้าที่แบบว่าทุกคนดูตอนนี้นะครับเนาะเพราะว่ามันดีจริงนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับและอีกอย่างนะครับเนาะก็คือเดี๋ยวนะครับพี่ขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะครับเนาะเพราะว่าตรงนี้มีตัวนะครับทุกคนนี่นะครับเนาะได้ปืนมาแล้วนะครับจังหวะนี้ก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับเนาะเปิดไปแล้วนะครับสำหรับโล่นะครับทุกคนก็เรียบร้อยนะครับเนาะนี่เลยนะครับเราจะได้โล่เพิ่มเติมสังเกตได้เลยนะครับว่าเป็นสีฟ้านะครับเนาะและยังไม่หมดนะครับเนาะยังเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับทุกคนเพื่อเราจัดการตอนนี้เรียบร้อยนะครับเนาะก็เก็บไปหนึ่งตีนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับและทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ารีบเล่นนะครับเพราะว่าสายถึกใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับเนาะเพราะว่าอัปเดตมานะครับเนาะเรียกได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะพูดยังไม่ทันขาดคำเลยนะครับทุกคนโดนดักอีกแล้วนะครับเนาะก็จัดประมาณเลยนะครับทุกคนขนาดเขาเปิดแล้วก่อนนะครับเนาะแต่เขายิงเราไม่เข้าเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่ายืนวัดกันเลยนะครับเนาะไม่ต้องมี ice wall ไม่ต้องมีอะไรเลยนะครับเนาะก็ชนะได้แบบชิวๆเลยนะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอัปเดตมาใหม่นี้นะครับเนาะจะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมายแน่นอนนะครับสำหรับเรื่อง skill นะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวิ่งต่อมานะครับเนาะกำลังหาคนแบบชิวๆเลยนะครับเนาะแต่ก็มีคนเปิดอีกแล้วนะครับเนาะนี่นะครับทุกคนเลือดเราลดก็จริงนะครับเนาะแต่เราสวนกลับจังหวะนี้นะครับเนาะเราก็ ได้ไปนะครับทุกคนเรียบร้อยนะครับเนาะเพื่อนเราก็สังหารไปนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอันนี้นะครับก็คือเราได้นะครับเนาะในส่วนของโล่เพิ่มเวลากดนะครับและที่สำคัญก็คือยืนวัดได้แบบชิวๆแบบไม่มี step เล่นแบบคนไม่เป็น Free Fire เลยนะครับเนาะก็คือยืนยิงแบบโง่ๆเลยนะครับก็ยังชนะได้นะครับเนาะสำหรับ skill นี้นะครับเนาะเพราะว่ามันดีจริงๆนะครับทุกคนเออก็ลองไปใช้ดูได้นะครับเนาะมาเดี๋ยวพี่จะคว้าที่หนึ่งให้ดูแล้วกันนะครับเนาะมาดูว่าพี่จะทำได้หรือเปล่านะครับเนาะและฝั่งนู้นนะครับมีการปะทะกันนะครับฝั่งนี้นะครับเนาะก็นี่นะครับเนาะก็คือชัดนะครับไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะพี่ชัดไปจังหวะนี้นะครับก็เรียกได้ว่า down ไปหนึ่งนะครับเนาะแต่ก็จังหวะนี้เพื่อนเข้ามาชุบทันนะครับไม่เป็นไรนะครับพี่จะเจาะ ice wall แล้วกันนะครับเพราะว่าการเจาะ ice wall พี่นะครับเนาะบวกกับปืนที่มี damage ประมาณนี้นะครับเนาะเจาะได้เร็วแน่นอนนะครับได้มาหนึ่ง kill นะครับแต่เพื่อนของเรานะครับเนาะไม่รู้เป็นอะไรนะครับก็คืออยู่ดีๆนะครับเนาะก็เข้าไปชาร์จเฉยเลยนะครับเนาะและจังหวะนี้นะครับก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเพื่อนนะครับไม่สามารถ cover ให้ได้แน่นอนนะครับเนาะก็นี่นะครับทุกคนเพื่อนเรา down ไปแล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเนาะจังหวะนี้เราก็กู้หน้าเพื่อนมาได้นะครับเนาะด้วยการยิงศัตรูได้นะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าตอนนี้นะครับเนาะเราก็จะไปซุปเพื่อนนะครับเพราะว่าเพื่อนของเรานะครับเนาะอยู่ดีๆคิดไม่รู้อะไรนะครับเนาะก็คือแบบว่าวิ่งเข้าไปเฉยๆเลยนะครับเนาะแล้วก็วิ่งไป down นะครับเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะนี่นะครับทุกคนเราก็มาชุบเพื่อนได้แล้วจังหวะนี้นะครับเนาะก็ไปกันต่อนะครับเนาะและยังไม่หมดนะครับเพราะว่าพี่เห็นตัวนะครับเนาะกำลังวิ่งอยู่ในบ้านตรงนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะแต่ก็ ดูจังหวะไปเรื่อยโอ้โหมีคนโดดมานะครับเนาะแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าต้องมาลงศพตรงนี้แน่นอนนะครับเนาะโดดไปปัดขวาเพื่อหวังผลแน่นอนมีจริงๆด้วยนะครับทุกคนนี่นะครับเนาะก็ดาวไปหนึ่งนะครับและมีเพื่อนด้วยจังหวะนี้นะครับโอ้โหพี่โดนไปสามนัดนะครับเนาะสำหรับลูกซองนะครับก็เรียกได้ว่ายิงพี่ไม่เข้าเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะและเพื่อนของเราก็เข้ามาชาร์จแทนจังหวะนี้นะครับเนาะและพี่ก็ช้ำไปก่อนแล้วกันนะครับเนาะและวิ่งอ้อมมาด้านหลังนะครับและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะจังหวะนี้พี่ต้องพันยาและเขาขึ้นไปด้านบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะและเพื่อนของเราก็กำลังปาระเบิดนะครับเนาะและพี่คิดว่าตัวนี้นะครับก็น่าจะกำจัดไม่ยากนะครับเนาะเพราะว่าดูจาก step การเล่นแล้วนะครับเนาะก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับทุกคนก็โดดเช็คระเบิดไปจังหวะนี้นะครับเนาะแล้วก็มาปาระเบิดเพื่อ mark จุดก่อนแล้วกันนะครับว่าเขาอยู่ตรงไหนอะไรไงนะครับเนาะเพราะว่าถ้าเรารู้ตำแหน่งนะครับเนาะมันก็จะไม่ยากแล้วนะครับทุกคนจังหวะนี้นะครับเนาะเรารู้ตำแหน่งแล้วนะครับก็ขึ้นชาร์จเลยแล้วกันนะครับอยู่เหลี่ยมนี้นะครับเนาะก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับเนาะไม่ตายนะครับเนาะแต่กั้ง ice wall มาประมาณนี้นะครับทุกคนพี่โดนระเบิดไปนะครับแต่ระเบิดไม่เข้าอะไรเลยนะครับเนาะเพราะว่าเรามีโล่นะครับทุกคนก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับเรียบร้อยนะครับเนาะก็ได้พี่อีกหนึ่งนะครับและพี่จะกั้นทางขึ้นก่อนแล้วกันนะครับเผื่อมีตี้เฉือกนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะและมาจนเหลือตัวสุดท้ายแล้วนะครับทุกคนก็อย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่า skill นี้ดีจริงนะครับเนาะก็คือเราจะได้ที่หนึ่งแน่นอนนะครับเพราะว่าเรามี combo ที่แบบว่าโคตรดีนะครับเนาะจังหวะนี้นะครับตัวนี้ก็เกือบตายนะครับเนาะและเพื่อนของเรานะครับกำลังเข้าชาร์จนะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะศัตรูตัวนี้เหมือนจะเป็นงานนะครับเพราะว่าตั้ง ice wall เป็นด้วยนะครับแต่พี่ก็ จะปานะครับเนาะในส่วนของระเบิดทำลายวอลไปนะครับและโดดลูกซองไปจังหวะนี้นะครับเนาะไม่ตายให้มันรู้ไปเรียบร้อยนะครับเนาะก็ครัวที่หนึ่งไปนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะกิจกรรมนะครับเนาะหรือว่าคอมโบตัวนี้นะครับโคตรจะง่ายเลยนะครับเนาะและได้ผลจริงนะครับไม่เชื่อเอาแบบว่าไปใช้กันได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะสำหรับคอมโบตัวนี้นะครับรับประกันนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าได้ผลจริงๆนะครับเนาะก็ใช้ได้จริงๆนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับถ้าใช้ตัวนี้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับและอย่าลืมนะครับเนาะเอาในส่วนของตรงนี้ไปใช้ด้วยแล้วกันนะครับเนาะในส่วนของคอมโบดีๆสกิลดีๆประมาณนี้นะครับเนาะถ้าอยากได้นะครับก็ เอาไปใช้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับและไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าคลิปตอนเย็นวันนี้ละกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย